อยากแนะนำมากกว่านะครับว่าปัญหามันอาจจะไม่ได้เกิดกับทุกๆคันก็ได้นะครับ มันเกี่ยวกับการดูแลการเอาใจใส่ของรถนะครับ ว่าคุณดูแลรถดีไหมหรือว่าคุณแบบขี่อย่างเดียวไม่ดูแลไม่บำรุงรักษา สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่อง Man Racing นะครับผมวันนี้ก็ อยู่ที่หน้าบ้านนะครับผมเป็นเวลาประมาณบ่ายสามกว่าๆแดดกำลังแบบอาซ่าแสงสว่างกระบาลเถิก เลยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาล้างรถนะครับหลังจากที่เราไม่ได้ล้างมาหลายวันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่ารถเราสภาพไหน สภาพเป็นอย่างนี้เลยอันนี้คือ เอาน้ำเปล่าฉีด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 ล้างๆเช็ดเช็ดถูๆก่อนแล้วนะครับไม่ได้ ลงพวก น้ำยาหรือลงสเปรย์พ่นเคลือบเงานะ ดูอย่างนี้มันดูเงากันไหมครับ ก็ดูเงาอยู่ใช่ไหม เออก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะมาล้างรถให้ดูกันแล้วก็เราจะมาตอบปัญหาว่า บี เอ็น หกร้อย เนี่ยมันเป็นรถกลัวน้ำจริงหรือเปล่าโอเค ก็ จากที่ผมหาความรู้หาสาระของผมมาแต่ละอย่างนึงก็เห็นคนในกลุ่มเขาจะบอกกันว่า บี เอ็น หกร้อย เนี่ยเป็นรถที่กลัวน้ำในระดับหนึ่งเลยถูกไหมครับก็จากความคิดของผมมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปนะครับอาอยากจะรีวิวจากผู้ใช้งานจริงเลยนะครับผมก็คือหลังจากล้างแล้วเอาไปขี่ก็รีวิวจากผู้ใช้งานจริงเลยนะ จะไม่กักข้อมูลจะไม่โกหกชอแหหรืออะไรเราจะพูดแต่ความจริงเท่านั้นโอเค อ่ะ ก็คือ ปัญหาของผมที่ผมเคยเจอหลักๆเลยก็หลังจากเวลาล้างรถเสร็จ เคยเป็นอยู่ครั้งหนึ่งก็คือ อันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ ตัว off run แล้วกันเรียกว่าประกับประกับเนาะ ประกับ off run อ่ะก็คือเวลาล้างรถอ่ะ แล้ว เราไม่ได้เช็ด อะไรพวกนี้หรือมีน้ำเข้าไปสะสมอยู่ข้างใน แล้วเวลาเปิดสวิตช์ แล้วกดจะสตาร์ทอ่ะไฟมันก็จะวิ่งแล่นอยู่ในนี้ถูกป่ะ พอมันมีน้ำอยู่ข้างใน มันก็จะ spark กันก็คือแนะนำว่าถ้าเวลาล้างรถอ่ะล้างเสร็จก็ แนะนำให้เช็ดทำความสะอาดดีๆนะครับผม เช็ดทำความสะอาดเป่าดีๆถ้าไม่มีเครื่องเป่าก็หาผ้ามาแปะๆปิดๆตรงนี้ไว้ อ่ะ ก็คือถ้า มันเกิดไฟ spark กันขึ้นมามันก็จะสตาร์ทไม่ติดถูกไหมครับพอมันสตาร์ทไม่ติดหรือถ้าใช้งานไม่ได้จริงๆก็ต้องซื้อไอ้ตัวประกับเนี้ยมาเปลี่ยนใหม่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมเจอ <coughs> เวลาล้างรถ <coughs> รอบมันจะชอบกระตุกถูกไหมครับเวลาล้างรถเนี่ย ก็คือรอบมันจะกระตุกเวลาขี่สักประมาณ สามถึงสี่พัน รอบเนี่ยมันก็จะแบบ เหมือนรถสำลักน้ำถูกป่ะ อ่า ผมก็ยังหาสาเหตุหลักๆไม่ได้นะว่ามันเกิดจากอะไร แต่จากที่ผมลองคิดวิเคราะห์แยกแยะของผมมาแต่ละอย่างแล้วก็คือ มันอาจจะเกี่ยวกับน้ำเข้าไปในถัง พอน้ำเข้าไปในถังมันก็ไปปนกับน้ำมันไปไปปนกับน้ำมันแล้วหัวฉีดมันก็จ่ายออกมาแบบ แปลกๆอย่างเงี้ยปะเกี่ยวปะแล้วมันก็อึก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 สำลักน้ำไม่ใช่น้ำมันที่กูกินอะไรเงี้ยกินน้ำเปล่าไม่ได้ อ่ะก็คืออีกอย่างหนึ่ง น้ำ จะเข้าถังน้ำมัน อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เวลาล้างรถอ่ะถึงเราจะเปลี่ยนโอลิงใหม่แล้วก็เถอะ น้ำมันก็ยังซึมเข้าไปได้เหมือนเดิมนะครับจะเปิด มับเห็นปะ เห็นคราบน้ำพวกนี้ปะในกล้องเห็นปะ อ่ะน้ำก็ยังเข้ามาเหมือนเดิมแต่ถ้าสมมุติว่าน้ำมันผ่านโอลิงแล้วก็ลงไปในรูเนี้ยทำไงถูกปะ ผมว่ามันก็ลงเหมือนเดิมนะครับทางที่ดีก็ แนะนำให้ ให้อันนั้นดีกว่าหาผ้ามาปิดไว้ตอนล้างรถอ่ะ เออไม่เสียหายหรอกป้องกันไว้ดีกว่า แล้วก็หลายๆคนบอกว่าระบบไฟของเบเนลี่เนี่ยมันโดนน้ำไม่ได้ ถ้ามันโดนน้ำแล้วมันจะดับ สตาร์ทไม่ติด กระตุกรอบกระตุกรอบสวิง แล้วก็อะไรอีกวะแล้วก็ จากหลักๆที่เจอมาเขาบอกว่าเบเนลี่อ่ะแพ้น้ำ โดนน้ำแล้วพังอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันจะพังจริงไหม มาเดี๋ยวเราจะเริ่มล้างรถกันเลย ไปก่อนเราจะไปล้างรถกันนะครับผมผมก็อยากจะมาแนะนำน้ำยาล้างรถ ถูกๆเลยนะครับก็จะเป็นตัว ดี วัน เอส นะครับผมเห็นไหม อ่าเป็น ดี วัน Spec อ่ะเป็นแชมพูล้างรถ พร้อมเคลือบเงาไปในตัวเลยนะครับผมอันนี้คือเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ให้นะแต่ผมอยากมาแนะนำน้ำยาล้างรถในราคาที่ถูกแล้วก็ใช้ดีแล้วก็เงาไปในตัวด้วยเลยราคาตัวเนี้ยอยู่ที่ สิบห้าบาทนะครับผมแล้วแต่สถานที่ที่จะขายนะแต่ที่ที่ผมเจอในร้านอ่ะ ดี ไอ วาย ก็จะประมาณสิบห้าบาท อ่ะแล้วก็หลังจาก น้ำยาล้างรถเคลือบเงาไปในตัวแล้วก็จะเป็นตัวครีมเคลือบเงานะครับผม นี่ ดี วัน Spec เหมือนกัน ก็จะเป็นครีมเคลือบเงาก็ครีมเคลือบเงาก็อย่างเช่นแบบใส่ผ้าใช่ไหมบีบใส่ผ้าแล้วก็ไปเช็ดเช็ดเช็ดจุดที่เราต้องการเช็ดแล้วก็เช็ดวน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 ถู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 ขอหวยอะไรประมาณเนี้ย อ่ะก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มล้างรถกันเลย อย่าลืมนะครับว่าต้องมีสเปรย์เคลือบเงาด้วยรถจะได้เงาวิ่งวิบวับตลอดวันโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มล้างรถกันเลยนะครับผม ก็คือบ้านผมอ่ะ จะไม่มีหัวฉีดล้างรถนะครับก็จะเป็นสายยางโง่ๆธรรมดา โอเคก็ล้างไป อ่ะผมฉีดให้ดูเลยนะ ก็แนะนำระวังเรือนไมล์นะครับผมถ้าน้ำเข้าเรือนไมล์แล้วมันจะแสดงค่าเพี้ยน เออก็แนะนำไว้แล้วก็ระวังตรงใต้หน้ากากนะครับผมเวลาเราฉีดเข้าใต้หน้ากากเนี่ยคือถ้าฉีดไปแล้วแล้วเราเช็ดไม่แห้งอ่ะมันจะทำให้น้ำกับไอ้หลอดไฟอ่ะไฟต่ำของเราอ่ะเออมันจะไป spark กันแล้วทีนี้หลอดไฟขาดคือครั้งที่แล้วผมล้างผมไม่ได้ระวังไงผมฉีดฉีดฉีดอ่ะสตาร์ทขึ้นมาแล้วหลอดไฟมันขาดอ่ะเออเนี่ยนะข้อแนะนำควรระวังไว้แล้วก็ระวังหน้าจอเรือนไมล์ไว้อย่าให้น้ำเข้าหลังจากที่ล้างน้ำเปล่าได้สักพักหนึ่งละก็เดี๋ยวเราจะมาล้างน้ำยากันมานี่หอมมากๆเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะเทลงไปสักครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งหรือจะหมดซองเลยก็ได้นะครับสิบห้าบาทล้างให้คุ้มไปเอาให้หมดเอาให้ได้ปริมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับผมเชียร์ฉีดไปไหนวะเนะ <laughs> ทำรั่วไปเราไปเช็ดรถกันดีกว่าตอนนี้เราก็ลงน้ำยาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะล้างน้ำเปล่าอีกรอบนึงแล้วก็จะมาถ่ายให้ดูว่ามันจะเงาไหมลงแค่น้ำยานะไปล้างรถกันจากล้างน้ำเปล่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเช็ดด้วยผ้าธรรมดาก่อนโอเคแล้วค่อยใช้ผ้าไมโครสำหรับเช็ดรถต่ออีกทีนึงนะครับผมไปเช็ดรถก่อนหลังจากเช็ดด้วยผ้าแห้งแล้วสักระยะหนึ่งแล้วจนรถมันแห้งเป็นไงแค่นี้ดูเงายังลงแค่น้ำยายังดูเงาไม่พอใช่ปะงั้นเดี๋ยวเราไปลงครีมเคลือบสีด้วยดีกว่าไปมาเทสำหรับวิธีใช้ไอ้เจ้าครีมเคลือบเงาตัวเนี้ยเปิดฝาขึ้นมาอ่าหลังจากเปิดฝาเสร็จแล้วก็บีบเทใส่ผ้าประมาณนี้แล้วก็เช็ดตามจุดนะครับผมใช้แบบไม่สิ้นเปลืองกันนะก็จะก็จะจับเป็นอย่างนี้นะแบบแบงเห็นไหมเออมับเข้าไปเลยเช็ดวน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 ไปอ่าเป็นไงอ่าเช็ดอยู่ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปทำต่อให้เสร็จรอบคันเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูไปดีกว่าหลังจากที่ลงครีมเคลือบเงาเสร็จเป็นไงเงาพอยังยังเงาไม่พอใช่ไหมมางั้นเดี๋ยวเราฉีดสเปรย์เคลือบเงาของอันนี้ต่อของอะไรวะอ่ะของวิกใช้ของตัวนี้กันต่อเขาไม่ได้สปอนเซอร์อ่ะตัวนี้เงามากราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทคุ้มแน่นอนโอเคเดี๋ยวจะไปพ่นสเปรย์ให้ดูอ่ะเดี๋ยวลงครีมเคลือบเงาที่ท่อก่อนลืมลงโอเคเดี๋ยวเราก็มาต่อกันเลยนี่นะครับก่อนจะใช้เราก็เขย่าสักหลายๆทีตามความสะใจของพวกคุณก็เดี๋ยวเรามาฉีดเลยกลิ่นสเปรย์นี่ก็หอมๆเลยนะครับผมใช้แบบประหยัดประหยัดไอ้เหี้ยแม่งแพง เป็นสเปรย์เคลือบสีเงานะครับผมสีด้านจะไม่มีผลนะ โอเค โอเค เอาให้หมด เดี๋ยวแม่งไม่เงา เอาแม่งยันเบาะเลยนะ อืม แถม เดี๋ยวได้ลื่นๆ โอเค แล้วเดี๋ยวอีกสามสิบวิเราไปเช็ดกัน เดี๋ยวตัดไปสามสิบวิเลย อีกสามสิบวิเราไปเช็ดกันใช่ปะเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ก่อน ให้สเปรย์มันซึมซับซึมนู่นซึมนี่ซึมนั่นเข้าไปก่อน คือตอนนี้มองแล้วว่ามันเงายัง เงาสะใจยัง ถ้ายังไม่เงาอีกใช่ไหม อ่า ถ้ามันยังไม่เงาอีกใช่ไหมครับ ก็ ก็เรื่องของพวกมึงแล้วไอ้เหี้ย <laughs> หยอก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 โทษครับโทษครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามานั่งเช็ดกัน ไป เดี๋ยวไปเช็ดแป๊บนึง หลังจากที่เช็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่อง บี เอ็น หกร้อยเนี่ยกลัวน้ำจริงหรือเปล่ามา ก็คือเขาบอกว่าถ้าล้างรถแล้วหรือ บี เอ็น หกร้อยโดนน้ำจะสตาร์ทไม่ติด เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าจะไม่ติดจริงหรือเปล่า อ่า ลองดูนะ หนึ่ง สอง สาม อ่า ก็ติดปกตินะครับผม ก็ยังสตาร์ทได้ปกติ แต่ก็ดูเหมือนจะมีน้ำเข้าท่อนิดหน่อยนะครับผม ก็เป็นเรื่องปกติแล้ว อ่า รอบก็ยังเดินปกตินะครับ อ่า เป็นไง โอ้โห อันนี้ผมอยากแนะนำมากกว่านะครับว่าปัญหามันอาจจะไม่ได้เกิดกับทุกๆคันก็ได้นะครับ มันเกี่ยวกับการดูแลการเอาใจใส่ของรถนะครับ ว่าคุณดูแลรถดีไหม หรือว่าคุณแบบขี่อย่างเดียวไม่ดูแลไม่บำรุงรักษาปัญหามันก็เกิดขึ้นได้เรื่อยๆครับ ถ้าเป็นรถใช้งานอ่ะ อ่า ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็มาคลี่คลายอะไรหลายๆอย่างให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับผมว่ามันกลัวน้ำจริงหรือเปล่า โอเค ก็สำหรับวันนี้ถ้าหากว่าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วย ขอตัวลาไปก่อนครับ วันนี้สวัสดีครับผม